โมโจอีสาน เล่าขานด้วยมือถือ
จริงๆบ้านสวนปุยชาติเนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ ทุ่งนา นะครับในอดีตเป็นทุ่งนาหมดเลย แล้ว คุณตากับคุณยายก็มาซื้อที่แปลงนี้ไว้นะครับประมาณสอง สองไร่ พอซื้อเสร็จ ได้ความชอบเรื่องเรื่องเกษตรช่วงนั้นที่คุณยายกับคุณตายังยังแข็งแรงอยู่ก็เลย ทำซึ่งแต่ก่อนเขาเรียกว่าเกษตรเศรษฐกิจ ทฤษฎีใหม่อ่ะก็เลยขุดขุดลอกคลองเล็กๆครับที่ภาพที่เห็นตอนนั้นแล้วก็มีปลูกพวกกล้วยพวก ผลไม้ต่างๆรอบมะม่วงอะไรพวกนี้ครับนั่นคือพื้นพื้นที่ แรกๆเลยก็จะเห็นภาพพวกนั้นอยู่ แต่ พอภาคหลังเราก็มามาปรับปรับใหม่ครับปรับพื้นที่บางบางส่วน ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็คือ อยู่ที่ ในตัวเมืองบุรีรัมย์ นะครับเรียกว่า อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลเอกชน ซึ่ง ก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ไม่ห่างจากความเจริญแต่ว่า มันมันมีพื้นที่ที่มันยังเป็นสีเขียวเป็นพื้นที่ ที่มีในเรื่องของต้นไม้ให้เราเห็นอยู่ในในในตอนนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นพื้นที่หนึ่งที่ที่มีการ เซต เซตเรื่องของการทำเกษตร แบบผสมผสานไว้ตั้งตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าภาพภาพเก่าๆพวกนั้นตอนนี้ก็ก็ไม่มีแล้วนะครับไม่มีให้เห็น ที่ที่ตรงนี้เราเรามีเรามาเปลี่ยนชื่อใหม่ว่ามันเป็นบ้านสวนปุยชาตินะครับ บ้านสวนปุยชาติแอดบุรีรัมย์ซึ่งมันมาจาก นามสกุลของผมกับนามสกุลของแฟนครับ ทวีชาติกับปุยชาติพอเอามารวมกันแล้วก็จะเป็นบ้านสวนปุยชาติ ซึ่งเรามีแนวคิด ในเรื่องของการทำพื้นที่ตรงนี้ก็คือ เรา เราทำในเรื่องของอาหาร เราอยาก ทำอาหารที่มันปลอดภัยแล้วก็ เอาไว้บริโภคในในบ้านในครอบครัวของเราซึ่ง จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นเมืองนะพอมันเป็นเมืองแล้วพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พวกบ้านตึกรามบ้านช่องต่างๆพวกนี้ครับ เราก็เลยมามองว่าสิ่งสิ่งพวกนี้มันไม่มันไม่มีเราก็เลยอยากอยากจะสร้าง สิ่ง เรื่องราวของอาหารที่ไว้ ไว้รับประทานตัวเอง ซึ่งเรามอง มองเรื่องของความปลอดภัย ความปลอดภัยที่มีกับตัวเองก็เลยมาจัดการพื้นพื้นที่นะครับ ซึ่งพื้นที่ เดิมๆมันมีสระลูกเล็กๆอยู่แล้วครับ มีสระลูกเล็กๆลูกหนึ่งเราก็มาปรับขยายให้มันเป็นพื้นที่ที่มัน มีน้ำที่มากขึ้นนะเรื่องของการปลูกไม้ยืนต้นนะครับ ซึ่งเรา เราเน้นตอนนี้เน้นมากๆเลยก็คือเรื่องของไผ่ นะครับ ไผ่พยายามหาไผ่หลายๆประเภทมาปลูก เช่นไผ่กิมซุงเรามีอยู่แล้ว ไผ่กิมซุง ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งที่กินสดๆหน่อสดๆ แล้วก็ มีไผ่ซางมน ไผ่สีทองอะไรพวกนี้ครับ กลุ่มเพราะว่าเรามองในอนาคตข้างหน้าว่าไผ่เนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์ได้ เป็นอาหารได้แล้วก็ใช้ลำในเรื่องของการเอาไป ทำ สิ่งต่างๆได้มากมาย แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของดินจากขุยไผ่เนี่ยเรามอง ในเรื่องของการปรับสภาพแวดล้อมของดินตัวเองด้วยนะครับ โครงโครงสร้างส่วนใหญ่ก็เลยมีพื้นที่และอีกส่วนหนึ่งส่วนที่สามก็จะเป็น ในส่วนของพืชผักสวนครัว พืชผักสวนครัวเราก็พยายามที่จะ ปลูกในสิ่งที่เราทานได้ ซึ่งมันเห็นกระบวนการเห็นขั้นตอนต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพืชผักพวก ขิงข่าตะไคร้ พืชผักทั่วๆไป แล้วก็เกิดเองตามธรรมชาติเราก็จะเก็บไว้อย่างพวกตำลึงอะไรพวกนี้พวกนี้เราไม่ต้องปลูก มีผักกระถิน อะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพอ เรามาอยู่แบบในเมือง อาหารส่วนใหญ่ก็ โดยส่วนใหญ่จะเป็นการซื้อจากตลาดเป็นส่วนมากซื้อตลาดเข้ามาทาน ซึ่งเราไม่รู้เลยว่า กระบวนการผลิตหรือวิธีการปลูก จากในแม่ค้าที่อยู่ในตลาดนะเป็นยังไง เราก็เลย ทำสิ่งนี้เพื่อเพื่อให้ เรามี คุณภาพชีวิตที่ดีโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพเราเรามองเป็นจุดแรก แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของอากาศที่ดีครับ ซึ่งรายล้อมๆเนี่ยจะเป็น บ้านเขาเรียกว่า เป็นหมู่บ้านต่างๆที่รายล้อม ตอนนี้ก็ยังมีแค่พื้นที่เดียวคือตรงนี้แหละครับที่เป็นประมาณสองไร่ที่มี ต้นไม้ แล้วก็มี พวกสัตว์ต่างๆนกกระรอกอะไรพวกนี้ก็มาอาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ครับ ซึ่งภาพในอนาคตที่เรามองไว้ก็คือ เรามองที่ ในเรื่องของการ สร้างพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ที่มี ความปลอดภัยเรื่องอาหาร สร้างพื้นที่ที่มีความปลอดภัยเรื่องของอากาศ ซึ่งเราเรามองว่าในอนาคตเนี่ย ซึ่งไผ่เป็นเป็นพืชตัวหนึ่งที่เราจะปลูกในสวนค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็จะขยายพื้นที่ในการปลูกปลูกไผ่ ซึ่งใต้ ใต้ร่มเงาของไผ่เนี่ยก็จะ เราวางแผนไว้ว่าเราอยากจะทำเรียกว่าคา เป็นคาเฟ่แบมบูเป็นการ เขาเรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงเชิงเกษตรอะเชิงนิเวศเชิงเกษตร ซึ่ง คนที่มามาเยี่ยมบ้านสวนเรามาเยี่ยมบ้านสวนเราก็จะได้เก็บผักทานเองที่ปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ มีที่นั่งเล่นให้มี น้ำบริการมีกาแฟมีอะไรแบบเนี้ยคือเป็น เหมือนกับเขามาเยี่ยมมาชมวิถีวิถีของบ้านสวนปุยชาติที่เป็นวิถีชีวิตที่ทำอยู่ปกติ นะครับ ก็จะมีด้านหน้าที่วางแผนไว้ในอนาคตด้านหน้าก็จะเป็นเรื่องของพืชผักสวนครัวที่ที่ปลูกตามวนวนเวียนตามฤดูกาลนะครับ ขยับมาตรงกลางก็จะมีในส่วนของคาเฟ่เล็กๆนะครับ แล้วก็พื้นที่โดยรอบก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวิถีของ ของเกษตรที่อยู่ในในตัวเมืองครับเกษตรที่อยู่ในตัวเมือง อันนี้คือภาพที่เราอยากอยากเห็นในอนาคต